หนูจะตายนะนั่นหนูจะตายนะแง่เนาะเราก็แค่สนุกกันเป็นครั้งคราวแต่วินวินไม่ใช่หรอ,อ,อ,อตกใจอะไรอะ่ะ ผู้หญิงที่ผ่านมาแนน่าไทำเงนแบบนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เหรอนั่นโนในวันนั้นนายชอบแบบเนี้ยก็เลยจัดให้เพื่อทีนายจะรู้สึกถึงความเป็นชายขึ้นมาบ้างไงที่บอกว่านันโนมองนันนายเป็นสิ่งของอะนันายก็มองนันโนแบบเดียวกันไม่ใช่เหรอไม่เห็นจะต่างกันเลยนี่